มาชมคู่เอกนำรายการกันต่อเนื่องเลยครับคุณผู้ชม พันธ์พยัคฆ์ ศิษญ์จ่าติ๊กเจอกับไฟป่า ส.ณรงค์ฤทธิ์ครับ123 ปอนด์ คู่นี้เลทเปิดขึ้นมาใครต่อรองครับ พันธ์พยัคฆ์เป็นอายุ19ครับจากสุรินทร์ค่าตัว 30,000 บาทนะครับ ส่วนไฟป่าเป็นอายุ16จากบุรีรัมย์ค่าตัว 30,000 บาทเท่ากันครับ นี่ครับคุณหล่อบางแคครับที่ถอดมงคลให้กับพันธ์พยัคฆ์ มาดูผลงานนะครับของทั้งคู่ สถานการณ์2ยกครับทางด้าน ไฟป่าได้เปรียบ10-9ครับ แล้วก็มีฉีดยาทางด้านพันธ์พยัคฆ์ 30,000 บาท พันธ์พยัคฆ์3ฟอร์มหลังครับแพ้คะแนนสุรชัยศรีสุริยันโยธิน2ไฟต์ติดเลยครับล่าสุดมาเอาชนะน็อกล้ำเลือดสิทธิ์สรพิษได้ในยกที่4แจ้งเกิดนะครับ ส่วนไฟป่า3ฟอร์มหลัง แพ้น็อกป้อมปืนเกียรติช่องเขายก3ครับ ชนะคะแนนจิ้งหรีดทองสอบุญเลี้ยงแล้วก็ล่าสุดชนะคะแนนแอดดัมทีเด็ด99กรรมการพันเอกจิรวัฒน์อินเอี่ยมครับเป็นผู้ห้ามบนเวที ไปบวชมาด้วยครับไฟป่า นี่ครับศอกทีเด็ดเลยแม่พันพยัคฆ์นี่ซ้อมอยู่ค่ายแสงมรกตนะครับอยู่กับจ่าทุย ตามกับพวกยอดวิชาครับวิสันเล็กพวกนั้น ไฟป่านี่ซ้อมอยู่สิทธิ์บุญมีครับตามกับพวกก้องศักดิ์ไม่ธรรมดาด้วยกันทั้งคู่อ้าวลูกนี้เสียหลักลงไป พันพยัคฆ์ ไฟป่านี่มีเทรนเนอร์ยอดเยี่ยมดูแลอย่างเปเล่เกียรติทรงฤทธิ์ครับ แต่วันนี้ของแข็งทีเดียวพันพยัคฆ์ศิษย์จ่าติ๊กไม่ธรรมดาครับ เอาเททิ้งเลยครับ แบบนี้ สับมือชกต่อ ต้องระวังศอกแล้วมาชุดใหญ่เลยครับ โอ้ไฟป่า เข่าสวนมาครับโดนศอกอีกทีโอ้โห นี่แหละบอกไว้แล้วครับศอกอันตราย การไม่ดีนี่มีสิทธิ์หล่นครับ โอ้โหแล้วดูครับแกกดลงมาตีเลยครับแล้วก็เข่าลอยไปอีกทีหนึ่งพันพยัคฆ์ หลากหลายทีเดียวมาวันนี้ พยายามจะโต้แข้งซ้ายครับไฟป่า ซ้ายอีกทีครับบังแล้วเดินต่อ โอ้โหพันพยัคฆ์ดูครับไม่สนใจแล้วครับ ล็อกบอลตีตีโอ้โหกระทุ้งครับยัดไปสองไส้นี่สะเทือนเลยอ่ะ อีกดอกหนึ่ง กะต้านอยู่ไว้ครับไฟป่าเอาละได้คืนบ้าง โอ้คู่นี้ยอมกันที่ไหนครับ พันพยัคฆ์นี่แกจัดทั้งศอกทั้งหมัดทั้งเข่าครับมาครบเลยครับ ยัดเข่าขวาเข้าไป ไฟป่านี่จะหายใจทันหรือเปล่าครับ อ้าวแล้วเกี่ยวลูกนี้ล้มลงไปครับ <laughs> เดินหน้าต่อครับโอ้โหยาเข็มนี้นี่แรงเหลือเกิน 30,000 เลยครับ หมดยกที่3โอ้สถานการณ์พลิกเลยครับคุณผู้ชม พันพยัคฆ์กลับมาได้เปรียบ3-1ครับ มาสรุปผลการแข่งขันนะครับในคู่อื่นๆเลยครับศึกจารุเมืองคู่แรกครับมนชัยเกียรติเพชรน้อยชนะคะแนนฟ้าสีคามปอเพชรประยูนแล้วครับวัดพิชิตลูกกันทระครับ แพ้คะแนนเพชรรุ่งโรงเรียนกีฬาเพชรรุ่งโรจน์โรงเรียนกีฬาโคราชครับเพชรกล้าชอรัตนเกียรติ ชนะคะแนนเอกโยธินสขสิริพงศ์ทวีทองแก้วสำริด แพ้น็อก10 หมื่นสอตะกุดทองในยกที่3พันกรเกียรติไพลินนะครับแพ้น็อกให้กับเดชพิทักษ์สอรัตนกุลยกที่2แล้วก็ทีเด็ดสิทธิ์จากกุ้ง แพ้คะแนนโอโรโนสอด่านชัยครับหรือโอโรโนสิทธินายกศิริศักดิ์ ชมกันต่อเลยครับคู่เอกตอนนี้ได้เปรียบ3ช่วงตัวแล้วครับพันพยัคฆ์ เดินต่อครับยัด เข่าซ้ายเข้าไปโดนโต้แข้งขวาแต่ไฟป่าต้องมีอะไรชัดเจนแล้วก็พลิกผันมากกว่านี้ครับ ทำนี่ต้องทำต่อเนื่องและชัดเจนโอ้โหแล้วดูแกยัดไส้แต่ละดอกครับพันพยัคฆ์ แต่ยังเดินต่อเนื่องพันพยัคฆ์จับได้ครับ โอ้โหง้างและยัดเข้าไปเข่าขวา เข่าขวาอีกทีหนึ่ง เข่าขวายัดเข้าไปอีกทีหนึ่งโอ้โหโดนชุดใหญ่เลย แล้วหมัดก็มาครับ แม่จะกันยังไงดีไฟป่าตอนนี้ พยัคฆ์นี่กล่าวให้ขาดเลยครับยัดเข่าซ้ายไปอีกที ดูครับจัดแต่ละดอกนี่ไฟป่านี่สะเทือนเลยครับ แยกออกมา โอ้โห วันนี้มาเป็นเซตครับ สะเทือนเลยครับโดนเข่าขวาอีกที โอ้พันพยัคฆ์นี่แกตีไม่เลี้ยงเลยอ่ะ นี่ครับเดินทำต่อเลยครับจะโต้ซ้าย ตีเข่าซ้ายเข้าไปพันพยัคฆ์ ดูครับ ล็อกตีเป็นชุดเลยครับ โอ้ตอนนี้ไฟป่ากลายเป็นผู้รับเหมาไปแล้วครับ รับเหมาแบบนี้นี่ไม่ได้กำไรครับโอ้โหโดนศอกสุดเลยครับเอาแล้วมาเป็นชุดเลยคราวนี้โอ้โหโดนศอกแทบหล่นแล้วครับไฟป่าโอ้ยังดีครับไม่ร่วง โอ้โห นี่ครับ ไม่ปะทะแล้วครับโอ้โหยัดเข่ายัดซ้ายไปอีกที ซ้ายอีกที ลวกไม่ลวกครับไฟป่านี่แกยังอดทนครับ โอ้โหโดนเข้าไปนี่ชุดใหญ่เลยอ่ะ ไม่ปะทะแล้วครับมั่นใจแล้วครับที่ทำมาเนี่ย หมดยกที่สี่ โอ้โห เรียบร้อยครับแฟนมวยสารภาพเลยครับ ยกสุดท้ายครับเดินไล่ครับไฟป่า โอ้โห แม่เข้าไปก็โดนเข่าครับ อาจจะต้องกระหน่ำให้เยอะเลยครับต้องมีนับน็อกซะแล้ว ไฟป่าทำได้ไหมโอ้โหเดินไล่ต่อย พันพยัคฆ์ก็หนีไปรอบแล้วครับ ไม่อยู่เป็นเป้านิ่ง จับไว้ก่อนจับไว้ก่อน สำหรับแฟนมวยนี่ก็สามารถติดตามรายการคู่มันมวยไทยได้เป็นประจำทุกวันนะครับ จันทร์ถึงศุกร์นี่ 5 ทุ่ม 5 นาทีจนถึงเที่ยงคืนนะครับส่วนเสาร์อาทิตย์ 2 ทุ่ม 15 ถึง 2 ทุ่มครึ่ง ก็ติดตามกันได้ครับ มาช่วงท้ายช่วงปลายแล้วครับ พันพยัคฆ์ไม่ปะทะด้วยครับ โอ้โห แม่แกตีแต่ละดอกนี่ถึงใจจริงครับพันพยัคฆ์ ศิษญ์จ่าติ๊ก จะเป็นการชนะในไฟต์สองไฟต์ติดหรือเปล่า สำหรับพันพยัคฆ์ ศิษญ์จ่าติ๊กก็ไม่น่าจะมีปัญหาแต่อย่างใดครับ นี่ครับ สารภาพแล้วครับหมดยกสุดท้าย นี่ครับขึ้นไป แสดงความดีใจสักหน่อยนะ พันเอกจิรวัฒน์รวบรวมคะแนนครับ แล้วก็ชูมือให้กับพันธ์พยัคฆ์ ศิษญ์จ่าติ๊กครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนไฟป่า ส.ณรงค์ฤทธิ์ไปด้วยคะแนน 49-47 คะแนนทั้ง 3 เสียงเลยนะครับชนะเป็นนัดที่ 2 ติดต่อกันครับสำหรับพันธ์พยัคฆ์ ศิษญ์จ่าติ๊กวันนี้เวลาหมดแล้วครับผมกุมารดำชัยชนะทัศมีพร้อมกับทีมงานคู่มันมวยไทยทุกคนต้องขอลาไปก่อนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ